กลุ่มน้องนักศึกษาสาขานวัตกรรมการจัดการ ศิลปะวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้ร่วมกับชุมชนชาวมอญอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการชานปิเลนีมอนออน ซึ่งเป็นการรักษาวัฒนธรรมของชาวมอญอำเภอพระประแดง โดยมีการแสดง แสง สีเสียง สายน้ำและของที่ระลึก สามารถไปชมบรรยากาศได้ที่ ย่านวัดแคอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ถนนบ้านดัง มีถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันลอยกระทงพอดีเลยค่ะ
ดีค่ะ
พวกเรานะคะเป็นนิสิตปีที่ สี่ ค่ะ จากสาขานวัตกรรมการจัดการศิลปวัฒนธรรม คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ งานนี้นะคะคือโครงการชานปิเลนีออนมอนค่ะ มันเป็นนิทรรศการศิลปะนะคะของชาวมอญพระประแดงที่เราอยากจะจะแสดงวิถีชีวิตของเขาเนี่ยให้เป็นการให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นกับคนภายนอกค่ะ โดยธีมงานของเราเนี่ยก็คือจะเป็นต้นดอกกุหลาบมอญค่ะ โดยส่วนต้นของงานเรานะคะ จะเปรียบเป็นดอกค่ะ ก็คือการผลิดอกออกผลของวัฒนธรรมมอญพระประแดงค่ะ ไปสู่สายตาคนภายนอกนะคะ
ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของลำต้นค่ะ ในส่วนของลำต้นเนี่ยเราจะเล่าถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะ ที่ยังมีการสืบทอดอยู่นั่นเองค่ะ และอย่างนั้นนี้นะคะน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการก็คือโซนหนาม ซึ่งจะเกี่ยวกับปัจจัยและก็อุปสรรคนะคะ ที่ทำให้ มรดกทางวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยสูญหายไป อย่างในส่วนนี้นี่ก็คือจะเป็น มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมบางส่วนนะคะ ที่ได้สูญหายไปแล้วหรือกำลังจะสูญหายไปนั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับรากฐานความเป็นมาของมอญพระประแดงและชุมชนเวคราวแห่งนี้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยเข้ามาสัมผัสบรรยากาศของชุมชนเวคราวนะคะ แล้วก็ได้รับรู้ถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่านี้นะคะ ขอเชิญชวนทุกคนมาค่ะ
ค่ะ เชิญชวนทุกคนนะคะ มาโครงการชานปิเลในออมอนของเราเยอะๆกันนะคะ งานจัดวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มากันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสี่เหล่าทัพทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ บริษัทเดอะเบดอิมเป็กจำกัด แอลลาเต้กาแฟสดหน้าตลาดพระประแดง